มาเที่ยวงานสหพัฒน์แฟร์นะครับ ซึ่งมี ปีละครั้งนะครับ เสาร์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งกลุ่มบริการกลุ่ม โรงงานในเครือสหพัฒน์เขาจะ เอาสินค้ามาลดราคาต่างๆมากมายเลยครับลองดูครับ ตอนนี้กำลังเช่ารถเข็นอยู่นะครับ เพราะว่าว่างมาก เดินไม่ไหว
ฝันดีกลับลานะคะจะมี
สำหรับบริเวณจัดงานนะครับ จัดที่สนามบินของเครือสหพัฒน์นะครับ ซึ่งอยู่ตรงกลางนิคมนะครับ ซึ่งกว้างมากแล้วก็ร้อนมาก ควรมีร่มติดมานะครับ
นอกจากจะถูกคะแนนแล้วยังมีสิทธิพิเศษมากมายนะคะอย่างเช่นกรณี
มีทุกโรงงานเลยนะครับ เอาสินค้ามา ลดกระหน่ำประจำปีกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มของวาโก้นะครับ ลดกระหน่ำ summer sale สินค้าแบรนด์เนมนะครับ ต่างๆมากมายเลย
จากกองอำนวยการนะคะเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านภายในงานค่ะท่านสามารถรวบรวมได้นะคะใบเสร็จที่ท่านซื้อสินค้าค่ะภายในวันต่อวันกับกองอำนวยการแล้วก็ศูนย์อาหารด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ผมมาเลือกซื้อสินค้าด้านในก่อนได้นะครับ
ผ้าห่อตัวเด็กแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกางเกงเข้าชุด และสำหรับเต็นท์ที่สองก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มของเวียนนานะคะถ้าลูกค้าเวียนนาแล้วก็ลูกค้าที่ชื่นชอบยกทรงวาโก้ในเต็นท์ที่สามเราก็มีมาจำหน่ายด้วยนะคะสองร้อยบาททุกตัวเลยสำหรับยกทรงวาโก้นะคะ
Rock and rock and rock and
เบอร์สองคืออะไร
มาอยู่ชายแดนวิ่งหนีปืนใหญ่อยากเป็นครูฝึกแดนเซอร์เป็นด็อกเตอร์ตอนวัวตอนควายอยากเป็นมิตรทิฟฟานี่
เอาลบแล้วลบ
ตอนนี้เราขายอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะเชิญเข้ามาดูก่อนได้นะคะ สองร้อย บาทค่ะ
รุ่นทุกแบบนะที่เคสเนะครับแปดร้อยบาทนะครับ
เป็นยาดมครับผม ข้างในจะเป็นสมุนไพรครับตัวนี้นะ
ไม่เอามาอีกแล้วเร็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 ว
คนเดียวยังไม่มีใคร แม่ ให้สัญญาเรา น้ำนอง ที่บ่าวนี้แรงมาจากใจ
ไปเลยแจกไปเลยอยากแจกอยากแจก อ้าวมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังได้ทีหลังนะครับของเรามีจำนวนจำกัดอื้อ